นี่ก่อนเดี๋ยวพอดีว่าผมอยากไลฟ์แล้วก็ผมตัดผมเนี่ยผมบอกให้นะครับไม่ใช่อะไรนะครับผมรู้สึกว่าผมเริ่มคุมการกินไม่อยู่นะครับคุมการกินไม่ได้กับ ออกกำลังกายเริ่มไม่ออกแล้วนะครับตอนแรกก็ออกอยู่บ้างแล้วก็ไม่ออกแล้วก็รู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะเกินไปนะครับผมเลยตัดทรงที่แบบว่า มันต้องโชว์ใบหน้าที่เหมือนเจี๊ยบนะครับถ้าผมกินอีกหน่อยมันก็จะ เหมือนเจี๊ยบเกินไปผมจะต้อง ลดอีกหน่อย มีความสุขมากนะครับได้เจอเพื่อนๆได้เจอ หลายๆอย่างแล้วก็ มีอีกหลายอย่างที่เก็บกดหรือแบบไม่ได้พูดไม่ได้อะไรนะครับก็ปล่อยให้มันเป็นเวลาแล้วก็ทำตรงนี้ให้ดีสุดก่อนแล้วก็ แต่ผมยังย้ำอยู่นะครับการที่ผมได้ทำให้ หลายคนได้มีคนรู้จักหลายคนได้เจอได้อะไรเงี้ยมันเป็นความสุขของผมอย่างหนึ่งนะครับที่ผมก็หยุดทำมันเพราะบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าผมก็คงหยุดได้ไม่นานนะผมยังรู้สึกว่า ขอตายแบบ ได้ทำหลายๆสิ่งด้วย <laughs> ทั้งที่มาแล้วไม่ได้ดูแลทั้งที่พูดไว้มันเพราะมันมีเหตุผลบางอย่างนะ กับ มีอีกหลายสิ่งที่อยากทำมากให้เพื่อนๆได้มีความสุขหลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ดันคน โอ้โหไข่โผล่พอดี หลายคนบอกว่าทำไมผมไม่ดัน คนไทยหรือว่าแบบไม่เข้าไปสนับสนุนคนไทยหรือว่าให้คนไทยไปสนับสนุนคนไทยนะครับ คนพวกนั้นเนี่ย ไม่รู้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่ผมทำเนี่ยผมคุยกับ คนไทยที่พยายามมีหลายคนคนไทยที่เข้ามา PK โดยที่ เขาคุยกับผมนะว่าเขาอยากเข้ามาทำอะไรเพื่อนๆจะเห็นนักแสดงหลายคนไทยที่เริ่มเข้ามานะครับจริงๆแต่ก่อนเนี่ยไม่มีนะครับยิ่งใครที่เป็นดาราระดับแบบ ดาราเนี่ยไม่มีใครลงมาเล่น TikTok หรือว่าอะไรพวกนี้นะแต่ว่าตอนนี้คือตามเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมบอกให้เลยนะว่าผมคุยกับน้องๆหลังไมค์คนไทยหลายๆคนเนี่ย พวกเขาก็มีความน้อยใจนิดนึงนะครับแต่ผมมองว่าผมอะ หลายคนอาจไม่เห็นว่าจริงๆอะผมเข้าไปโดดไปดันใครบ้างไปแบบพยายามคุยกับใครบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเจอเลยนะแล้วคนไทยต้องยอมรับกันนะครับ คนไทยไม่ค่อยสนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องปกติทุกคนต้องยอมรับสิ่งนี้นะครับผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะแต่คนไทยไม่สนับสนุนคนไทยด้วยกันนะครับพวกคุณเลิกพูดได้แล้วผมหลังๆผมอาจ จะเป็นคนที่ไม่ได้คนดีนักนะครับที่ออกมาพูดอะไรที่แบบว่ามันทำร้ายจิตใจหรือว่ามันกระแทกเกินไปนะครับแต่ว่าต้องให้มันบ้างนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเก็บกดกับทุกคนนะครับผมรับคำด่ามากกว่าทุกคนนะครับแล้วผมเป็นพวกก็ ก็มีความรู้สึกหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมพยายามทำแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่สำเร็จจริงๆนะครับ คนไทยผมจะบอกให้ว่าพวกคุณต้องยอมรับเองใครที่ด่าผมนะครับ หลังไมค์หรือส่งข้อความมาว่าทำไม แม่งดันแต่เกาหลีแม่งดันแต่ฝรั่ง คนไทย ไม่สนับสนุนกันเองนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ ผมย้ำอีกทีนะครับ ว่าไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เพราะว่าผมจะบอกเหตุผลให้ว่าเพราะอะไร เพราะว่า มันน่าเบื่อสำหรับพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณเห็นหน้าเขากันจนบ่อยแล้ว พวกคุณเห็นหน้าพวกเขาจนบ่อย เห็นความสามารถพวกเขาจนบ่อย จนมันไม่มีอะไรแถมที่สำคัญสุด มันคุยกันรู้เรื่องอ่ะ มันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือน่าค้นหา แต่สิ่งที่เราสนับสนุนกันก็เพราะว่าเราชอบคนต่างชาตินะ มันเป็นอะไรที่ไม่ซ้ำ มันเป็นอะไรที่ได้เห็นมุมมองใหม่ๆ มันเป็นอะไรที่มีความตลก มีความน่ารัก มีความหลงรักในการที่ว่าเขาพยายามพูดภาษาไทย ในการที่เขาพยายามเอาใจพวกเรานะครับ ต้องยอมรับเรื่องนี้เรื่องนึงนะ ผมจะพูด เป็นครั้งไหนไม่รู้ ผมไม่อยากพูดว่าครั้งสุดท้าย เผื่อวันไหนใครมาจี้ ผมเป็นเยอะหลายๆคอมเมนต์อีก ก็เป็นว่า ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดละกันในทุกที่ให้ทุกคนได้แบบ ได้รอยยิ้ม ได้ให้ทุกคนได้รู้จัก ได้เห็นความสามารถ เห็นฝีมือ เห็นความน่ารัก เห็นความบ้องแบ๊วของหลายๆคนนะเนาะ ก็เอาเป็นว่าผมจะย้ำคำสุดท้ายนะครับ อย่ามาว่าผมนะครับ พวกคุณหลายๆคนนั่นเองแหละ ที่คนไทยกันเองไม่ได้สนับสนุนกันเอง เอาเป็นว่าผมไม่ผิดนะครับเรื่องนี้ <laughs> แต่ผมก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ เข้าใจกันเนาะ เข้าใจกัน แล้วผมก็ไม่เคยโทษใครนะครับ เรื่องที่ไม่นี่ ไม่เป็นไร ผมว่ามันเป็นโอกาสที่หลายๆคนจะได้ และสำคัญสุดเรื่องนึงนะครับ ใครจะตาม ใครจะอะไร ใครเป็นสิทธิ์ของพวกคุณนะครับ ไม่ชอบ ไม่ต้องตาม รวมถึงตัวผมหรือว่าอะไรด้วย แล้วก็อย่าไปโทษว่าทำไม ใครไปสนับสนุนให้ตังค์คนนู้นนี้มันเป็นเงินของพวกเขานะครับ ตัวผมก็ไม่ได้อะไรนะ แต่ว่าคือผมก็ได้ความสุขได้พวกคุณได้หลายๆคนเข้ามานะครับ ก็เป็นความสุขที่ต่อวันต่อชีวิตของผมไปนะ ให้แบบมันมีความสุขให้ยังรู้ว่า มันก็ยังพอมีประโยชน์ใน <laughs> หลายๆอย่าง ทำให้คนนู้นยิ้มคนนี้ยิ้มอะนะ เนี่ยแหละคือความสุข ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ผมรู้สึกว่าตั้งตรงนี้ไม่ค่อยปลอดภัย เดี๋ยวจะเห็นหำนะครับ อ่ะ สูงขึ้นมาหน่อยนะครับผม ค่อยโอเคหน่อย ดูหน้าผมไว้นะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะ หน้าเรียวมากเลยนะครับ บางคนก็ชอบหน้าประมาณนี้นะครับ เพราะมันดูไม่ผอมเกินไป เวลาผอมเนี่ยข้อเสียของการที่เวลาลดน้ำหนักผอมเกินไปเนี่ย คือมันจะดูโทรมหน่อย แต่ว่าก็คือ เวลาถ่ายงานมันแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะดีนะครับ นี่ก็หล่อเลย หล่อไฟแยงตานะครับผมแยงกระบาลนะครับไม่รู้จะทำไงนะครับสงสัยต้องปิดไฟมันไปนะครับขอโทษด้วยนะครับที่ไฟมันแยงตานะครับ ผมเอาจริงเนี่ยผมไม่เคยผมเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะสำหรับบางคนอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย กูไม่เคยพูดอย่างนี้เลยนะใครด่ากูแกล้งป่วยขอให้ตกนรก หลอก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 ขอให้มันมีความสุขสุดๆเลยนี่ดู เป็นบางคนเนี่ยผมบอกให้ว่าเป็นโรคเครียดได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบแย่มากวันนั้นที่ไปเล่นกับทอมมี่ยังไม่ขึ้นมาเลยนะอยู่ดีมันก็ขึ้นตุ้มตามนะครับตอนนี้ก็คือว่าต้อง หยุด ทดลองครีมที่มันแบบว่าอาจจะแบบว่า ไม่รู้จักมาก่อนหรืออะไรเงี้ยหยุดทาหยุดอะไรหรือบางทีผม ไม่รู้ น่ะก็ต้องดูแลตัวเองบ้างนั่นแหละครับผม วันนี้ผมบอกให้ว่า ข้อเสียมันคือแบบ มันจะหายนะครับมันก็เกือบจะดีบ้างนะครับแต่พอต้องไปตากแดดนะครับพอตากแดดเหงื่อแตกปุ๊บเรียบร้อยนะครับเหมือน มันก็ ช่วยกัน เป็นมากขึ้นนะครับ ต้องพักผ่อนสำคัญสุดจริงๆผมบอกว่าการดูแลร่างกายของตัวเองเนี่ยตัวผมก็รู้นะตอนนี้แล้วก็คือต้องพักผ่อนนั่นแหละต้องพักผ่อนบ้างต้องหลับต้องไม่งั้นยาอะไรมันก็ช่วยคุณไม่ได้นะครับผม คลามนะครับคลาม แม่งเอ้ยขี้เกียจประกอบเว้ย ประกอบไงวะ จริงๆมันเป็นได้หลายอย่างนั่นแหละที่ว่า เล่นแพ้ผงซักฟอกนะเป็นไปได้หมด วันนั้นก็จะไม่เล่นแล้ว เนี่ยผมจะมีอีเวนต์วันที่เท่าไหร่วะ19นะครับ ที่ไหนไม่รู้นะครับใครรู้บ้างผมไปอีเวนต์ที่ไหนวันที่19
If you still believe you're the lucky one.
ภูมิตก เป็นโรคที่เหมือนจะไม่น่ากลัวแล้วก็เหมือนจะน่ากลัวนะครับผม หลายคนก็เริ่มจากไอ้แบบอย่างเงี้ยก่อนแหละแล้วก็ตาย <laughs> ผมไปอีเวนท์ที่ไหนไหมเพื่อน
Collecting pictures
มันสิวสเตียรอยด์นะครับตอนนี้มันเป็นแบบไม่รู้สยามดิส บุรีรัมย์นะครับผม <laughs> เชื่อใครดีวะเนี่ยพระราม9 อุดร น่าเชื่อสุดสยามดิสนั่นแหละพะเยา ยัง ให้วิโรจน์ วิโรจน์คือใครวะเนี่ย เอาเป็นว่า สยามดิส ใครว่างมาเจอกันได้นะครับผม อ๋อเดทมา19เดทมากี่โมง19เซ็นทรัลเวสเกต โรงเกลือ โรงเกลือ อดนอนแล้วภูมิตกผมว่ามันหลายๆอย่างนะมันแบบผมแบบจริงๆก็ นั่นแหละพูดเรื่องอื่นดีกว่า ปรับนะครับต้องปรับการ ของผมด้วยก็คือปรับการพูดกับปรับการ พูดมากปรับการ ได้เลยได้เลยผมไลฟ์อยู่จะได้เลยครับผม ห่วงใยขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ไม่หงอยหรอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผม ออกกำลังกายอาบน้ำอาบอะไรเสร็จก็ ไปหาสาวดีกว่า ไหนวะสาวทำอะไรอยู่วะ เฮ้สวัสดีเฮ้
Oh. You 잠깐만, 잠깐만, 뺐네. 찰리, you, 이거, 언니, how can say,
Yes
눈썹, 눈썹.
ทำไมอ่ะ ผมไม่ฟังคุณหรอกเฮ้ยทำไมก็ผมจะบากคิ้วของผมอ่ะเฮ้ย
왜?
ผมจะบากคิ้วของผมอ่ะทำไมอ่ะ
Why?
มีอะไรเปล่า เอาหมีจัดการได้ไหม
No, 찰리.
ผมไม่สนคุณหรอกครับผมนักเลงพอนะผมบอกให้ คุณจะทำไมผม ไม่สนคุณหรอก ผมนักเลงพอ
찰리, why? <laughs> You are beautiful here, where? 찰리, 찰리 커트. Good, good. 커트 good. 러, 러, 러. Where go?
ไปซ้อนมอไซค์กับพี่ไหมน้อง ไปกับพี่ไหมน้อง เฮ้ย
Come here, 찰리. 마이크. 마이크 부릉부릉 come here, 찰리. I'm wait. Me today, last night.
ไปขี่ตุ๊กตุ๊กกับพี่ไหมน้อง ไปขี่ตุ๊กกับพี่ไหมน้อง
I'm here. Wait.
หมดหล่อเลยสาดเดินเก๊กมา น้องสาวทำอะไรอยู่
Charlie, I'm eating. Mama eat cereal eat and dessert. Your question why don't listen?
นั่งแท็กซี่มาดิหนู จะเจอกันนั่งแท็กซี่มาดิ
When come my room?
เฮ้ย ดูอันตรายขึ้นยัง พี่รู้น้องต้อง ไลฟ์ทำงานพี่
Your hair. Where?
ขอรบกวนน้องแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึง
พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะตอนนี้พี่อันตรายจริงนะ น้องกามินครับ
วัตจัง thank you.
น้องกามินครับ น้องสาว แต่มันเล่นๆอะไรกับพี่นะพี่ไม่ใช่คนตลกนะ พี่บอกไว้ก่อนพี่ไม่ใช่คนตลกนะ ระวังตัวไว้ให้ดี พี่พูดแค่นี้แหละ
Dangerous? He don't dangerous.
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าพูดเล่นอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น เดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เตือน
Where go your coat?
อย่าเล่นนะอย่ามามองพี่เล่นๆแบบนั้นพี่บอกให้นะ I'm not funny. I'm not joking. I'm dangerous. You know?
Me?
You know?
I don't know. Yeah.
คุณอยากเล่นกับไฟเหรอ
Vintage style?
คุณอยากเล่นกับไฟเหรอ
Laco style? Laco? Charlie, you live when turn on?
อย่าเล่นกับไฟนะผมเตือนคุณไว้
Where go, Charlie? Oh.
พี่จะออกกำลังกายหน่อย เข้าใจว่าพี่จะออกกำลังกายหน่อย อยู่ที่ไหนนะน้องสาว บ้านพี่ไม่มีแมวหรอกนะ
Yes.
เด็กคนนี้มันน่ารักดีเนี่ยผมมองแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่ารักดีเนี่ย เขาจะรู้ไหมนะว่าผมเนี่ย โคตรคนอันตราย ไม่รู้ซะแล้วว่าพวกเราคิดอะไรอยู่โธ่ เด็กน้อยเอ้ย
I'm just kidding everyone. Oh. Oh. Mm.
เด็กคนนี้มันน่ารักดีนะ
Hi, Charlie. My name is Kamu. Oh. Thank you. Go tik tam kukunka. Thank you, everyone. Thank you.
อ๋อชีวิตพี่ชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว คือพี่ออกกำลังกายไปทุกวันทุกวันกันนะ กินข้าวยังเนี่ยน้อง กินข้าวยังน้อง
Me?
กินข้าวยังหนู
Me?
ไอ้หนูกินข้าวยัง
Me กินกิน Mama and cereal and dessert.
ดีแล้วกินเยอะ
กินเยอะๆ <laughs> No, no. มี100กิโลกรัม
ๆเนี่ย พีเคใครเนี่ย หนู หนูน้อย
Thank you everyone. Thank you. ขอบคุณค่ะ
Hey baby
ส้มอ่าส้ม I know, I know, I know ส้ม Today, today 환타ส้มน้ำส้ม
baby
Baby Charlie Charlie เด็กเด็กน้อย
พูดอะไรไร้สาระ
What?
เขาเรียกใครเด็กน้อยครับ สงสัยไม่รู้จักผมซะละ หน้าตาเขาอ่ะ มันเด็กน้อย เฮ้ย
Yeah.
น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยเราอ่ะ เพื่อนๆว่าไหม ไอเด็กคนนี้มันก็น่ารัก
Me.
เออไอเด็กคนนี้มันก็ดูน่ารักดีนะ
น่ารักชาลี จ้า
อายุเท่าไหร่ละ ฮะ
เอ๊ะ
อายุเท่าไหร่เราอ่ะ
พาโพ
อายุเท่าไหร่เรา
อิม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 เนว
เด็กเนาะเด็ก เมื่อไหร่จะโต
Age? What? Wow. He? Me? Three. My old three. Three.
ไปรีบไปนอนไปเด็กน้อยเดี๋ยวพี่ออกกำลังกายก่อน เข้าใจ
What?
เหมือนคุยกับเด็กเลย
Why? You why? No. Acting, acting. Where go? Hair.
พี่ออกกำลังกายก่อนนะน้อง
He very strong? Yes, he then acting dangerous. Dangerous acting. I know. <laughs> Me miss you. I think in Korea, me miss you, kitten, kitten me. Your hair, 뭐라고 해야 돼? Artist, you hair artist, you say dangerous made, you dangerous made, you cut, cut, and hair cut? You say dangerous made hair artist?
Yes.
I think artist dangerous made please cut, cut, cut. <laughs> จริง
อย่าเล่นกับไฟ
You want dangerous?
Don't play with fire. Don't play with fire กัน
What are you doing, Charlie? You work finish?
I think Charlie don't listen. Me say don't listen. <laughs> 어. 바보. 바보. 찰리 바보.
น้อง เอ้ยน้องสาว
예?
พี่ขอวอร์มร่างกายแป๊บนึงนะ น้องก็ดูพี่วอร์มร่างกายไปแล้วกัน
Why dangerous acting? Warm up, warm up, warm up. 아, now warm up. 아, 왜? 아, 왜 저렇게 웃어? 땀양라이, 땀양라이.
ขอโทษนะที่พี่ดูอันตรายอ่ะ
You on the line? I don't know. Charlie. What? Charlie. Charlie. 어. 찰리.
น้อง เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า พี่ขอตัวไปออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะ แล้วพี่จะอาบน้ำ
찰리 낑까오영?
ยังเลย เดี๋ยวรอไปกินกับน้องคืนนี้นี่แหละ
You.
ใครขาผมเล็กๆเนี่ยผมจะบอกให้ว่าขาผมอะโคตรแข็งแรงนะเพื่อน แค่ไม่ค่อยเตะโชว์ หมัดผมเนี่ย หนักแต่ไม่เคยโชว์จริงๆผมชอบต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้วแต่พอเลยอายุ19มาปฏิญาณว่า จะไม่ต่อยหน้าคนอีกก็เลยแบบเอ้ยไปไหนก็คือ ชอบเป็นคนอัดอย่างเดียวนะครับ
찰리
ไอ้หนูกระสอบเนี่ยอยู่กับพี่ตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่พี่ต่อยมวยตั้งแต่เด็กแล้ว ทรายล้วนพี่โคตรชอบเลย
찰리
หยอกหยอกไปละ เฮ้ย ครับ
찰리
ที่รักครับผม
You when come back my hotel room?
Listen to me, กามิน
Okay.